ครับพี่น้องครับ ไร่อรหันต์ครับ 17 มิถุนา 2563 ครับ หลายคนถามไถ่มาเหลือเกินว่าตอนนี้ไร่อรหันต์มีต้นไม้อะไรยังไงมั่งนะครับ ง่ายๆ สั้นๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ 17 นะครับ 17 มิถุนายนนะครับ ว่ามีต้นไม้อะไรอย่างไรมั่ง อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตามไป มะม่วงไข่พระอาทิตย์ครับ ต้นละ 500 บาท กลุ่มผักสวนครัวก็มะละกอนะครับ มะละกอจะมีแบบกินลูกนะครับ ตำอร่อยนะครับ พวกนี้ครับ ตำอร่อยนะครับ กับกินสุกนะครับ มีแคแดงตัวนี้ครับ แคแดงนะครับ ในเรือนในโรงเพาะชำนี้จะต้นละ 20 บาทหมดเลยนะครับ มีทุเรียนเทศนะครับ ทุเรียนเทศแล้วก็มีน้อยโหน่งนะครับ มีน้อยโหน่ง มีหว้ายักษ์นะครับ ใต้ร่มหว้าลมพัดกิ่งไหว มีหว้ายักษ์ครับ มีสะเดาดำนะครับ แล้วก็มียอนะครับ ลูกยอ วอเตอร์เกรสนะครับ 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 ในโรงเพาะชำนี้นะครับ ถ้าใครเข้ามาก็หยิบจับได้เลยนะครับ 20 บาทนะครับ 20 บาท ยกเว้นนะครับพี่น้องครับ ยกเว้นมะละกอกิ่งตอนนะครับ มะละกอกิ่งตอนบ่แม่น 20 บาทเด้อนะครับ พวกนี้นะครับ อันนี้ว่านสาวหลงนะครับ ว่านสาวหลงนี่ 100 ครับ กระถางใหญ่ไม่ได้ขายนะครับ ส่วนมะเขือกินใบก็ 20 บาทครับ ในโรงเพาะชำนี้เข้ามาก็ 20 บาทนะครับ สามารถเข้ามาเลือกหรือหาได้เลยนะครับ พวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ มะนาวแฟนซีต่างๆ มะนาวใบด่าง พวกนี้เรากำลังชำอยู่นะครับ วันนี้ก็ตามราคาป้ายข้างนอกนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ออกไปขาย อยู่ในโรงเพาะชำอยู่ ผักไชยาหรือมะละกอกินใบหรือคะน้าเม็กซิกัน 20 บาทครับ มีเงาะโรงเรียนครับ 100 บาท กาแฟโรบัสต้าอาราบิก้า 50 บาท มะขามเปรี้ยวยักษ์ 40 บาทนะครับ ก็คือที่เห็นน้อยๆ นี่ มันมีในโรงเพาะชำอีกเยอะครับ กำลังจะออกมาชำ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่พอ จะไม่มี จะหมด ขนุนไร้เมล็ด 180 บาทครับ ขนุนไร้เมล็ดไม่มีเม็ดครับ สั่งข้างในกินได้หมดเลย ไม่มียาง มะม่วงหาวมะนาวโห่ 30 บาท มิราเคิล มิราเคิลครับ 50 บาท ต้นมหัศจรรย์นะครับ กินลูกนี้แล้วไปกินของเปรี้ยว ของเปรี้ยวจะหวาน ขนุนทวายปีเดียวครับ 100 บาท มะขามป้อมยักษ์นะครับ ยักษ์อินเดียเนาะ 100 บาท ต้นแมงดานะครับ กลิ่นแมงดาครับ เป็นกลิ่นแมงดาก็เวลาตำน้ำพริก ก็ใช้ใบนี้คั่วตำเลยครับ กลิ่นแมงดาไม่ต้องไปหาแมงดาให้มันยาก แมงดา 40 บาท ขนุนพันทองประเสริฐครับ 80 บาท สะเดาดำนะครับ สะเดาดำเนาะครับ พระเอกของเรา 100 บาทเหมือนเดิม ผักหวานป่า 20 บาทครับ ผักหวานป่าก็จะมีลำไยมั่ง น้อยหน่ามั่ง เป็นต้นพี่เลี้ยงไว้ มะตูมแขกครับ นี่ มะตูมแขก 20 บาท ใหญ่ท่วมหัว กินกับลาบ กินกับก้อยอร่อย ฝรั่งกลุ่มไส้แดงนะครับ กลุ่มไส้แดงนะครับ 150 บาท ฝรั่งกลุ่มไส้แดงเนาะครับ ข้างนอกเขียวข้างในแดงเหมือนแตงโมนะครับ 150 บาท มะม่วงเขียวสามรสครับ 100 บาทครับ อยู่ในโรงเพาะชำอีกเป็นร้อยครับ ฝรั่งแดงทับทิมสยามครับ 50-60 บาทครับ แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาด มะม่วงแดงจักรพรรดิครับ นี่พระเอกของเราครับ ลูกแดงเนาะครับ 100 บาท กำลังมาแรงครับ ละมุดกระสวยมาเลครับ 160 บาท 160 นะครับ กระสวยมาเล ส่วนส้มโอขาวแตงกวา 80 บาท โอท็อปของสูงเนินโคราชอยู่แล้วครับ อะโวคาโดนะครับ อะโวคาโดนี่จะแฮดเนาะครับ 120 บาทนะครับ น้อยหน่าเพชรปากช่องครับ 50 บาท ตะลิงปิง 30 บาทครับ ตะลิงปิง ส้มเขียวหวานสายน้ำผึ้งครับ ก็ 100 บาท ขนุนแดงสุริยา 80 บาท พริกไทยครับ ซีลอนครับ 80 บาทครับ มะม่วง R2E2 นะครับ 100 บาท R2E2 อัญชัน 20 บาทครับ อัญชันเราจะมี 5 ถึง 7 กลีบนะครับ 20 บาท ส้มโอแดงทับทิมสยามครับ แดงของไทยเนาะ ปากพนังครับ อร่อยมากครับ ข้างนอกเขียวข้างในแดง 150 บาท น้อยหน่าฝ้ายเขียวใหญ่ 80 บาทครับ พูดถึงน้อยหน่าฝ้ายแล้ว ลูกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าก็คือนี่ครับ ฝ้ายเขียวใหญ่หรือเกษตร 2 นี่นะครับ 80 บาท มะยงชิดครับ 150 บาทครับ สะเดาทวาย 100 บาท ไผ่ซางหม่น 100 บาท ส้มโอแดงเวียดนามครับ แดงนอกแดงใน 160 บาทนะครับ ส้มโอแดงเวียดนาม มะยมแดง 40 บาท ลำไยอีดอ 60 บาท ป่าช้าเหงา 40 บาท โอ้โห พวกนี้ผมกินเกี่ยวกับความดันลดลงได้ดีมากนะครับ ป่าช้าเหงานี่ต้องกินนะครับ ใครเป็นความดันเป็นเบาหวานเนาะ ผมความดันเรื่องสูงครับ ก็ประมาณเดือนกว่าที่ก่อนบริจาคเลือดวันที่ 14 มิถุนาเมื่อกี้นะครับ ป้าก็วัดความดัน ความดัน 150 อัพนะครับ พอไปวัดความดันเมื่อกี้บริจาคเลือด และเมื่อวานก็วัดครับ ปรากฏว่าเหลือ 120 กว่าๆ ครับ โอ้โห ลดลงได้ดีมากครับ ป่าช้าเหงาครับ อังกาบหนูเนาะครับ เกี่ยวกับรักษามะเร็งครับ 20 บาทครับ ลูกยอ 40 บาทครับ ยอ 40 บาท แล้วก็มะเขือกินใบนะครับ มะเขือกินใบก็ โอ้ ไม่ใช่มะเขือกินใบ มะเขือยักษ์นะครับ มะเขือยักษ์ 20 บาท ดีปลี ดีปลี 30 บาท เสาวรส 30 บาทครับ พริกไข่มุกมะเขือกินใบนะครับ 40 บาท ฝรั่งด่าง 100 บาท มะนาวด่าง 100 บาทครับ ไอ้พวกด่างๆ นี้อยู่ในห้องเพาะชำอีกเยอะครับ กำลังทยอยออกมา อ้าว มะนาวแป้นแม่ลูกดก โอ้โห เหลือสองต้น แต่อยู่ในโรงเพาะชำอีกประมาณ 70-80 ต้นครับ มะนาวแป้นแม่ลูกดกครับ มะนาวเลมอนครับ 80 บาท นี่นะครับ ต้องปลูกเลยครับ อันนี้ครับ ละมุดด่างครับ ละมุดด่าง 120 บาท กลุ่มมะนาวไร้เม็ดตาฮิติครับ เยอะมากครับ มีเป็นพันกิ่งครับ เราทำกิ่งพันธุ์เยอะมากนะครับ อยู่ในข้างในอีก โอ้ เยอะๆ มะนาวไร้เม็ดตาฮิติ เพราะเราต้องตอนไว้เยอะครับ เพราะว่าเวลาอบรมการทำพืชแฟนซีเนาะ เราก็จะใช้มะนาวนี่แหละครับ เป็นต้นตอ มะนาวนิ้วครับ มะนาวนิ้วครับ 120 บาท แคแดงก็ 20 บาทครับ ต้นสูงมาก ส่วนแก้วมังกรมีขาวกับแดงม่วงเนาะ 20 บาท ส้มซ่า 80 บาท ฝรั่งไร้เมล็ด 60 บาท เก๊กฮวย 30 บาทครับ เก๊กฮวย อ้อยแดงอ้อยดำครับ ที่เป็นยานะครับ อันนี้ 50 บาท มะขามเทศยักษ์ครับ มะขามเทศยักษ์โนนไทยเนาะ 60 บาทครับ อยู่ในโรงเพาะชำข้างในอีกประมาณเกือบ 100 ต้นครับ เพกาเตี้ยครับ เพกาเตี้ย 40 บาท ฝรั่งสุยมี่ครับ 100 บาทครับ สุยมี่หายากแล้วครับ เหลือ 100 เหลือไม่กี่ต้นครับ 100 บาท มะกรูดหวาน 100 บาท เอามะกรูดหวานต้นนี้เหลือต้นหนึ่ง ข้างในมีอยู่ 40 ต้นนะครับ 40 ต้นข้างใน สะเดาจืดนะครับ สะเดาจืดหรือสะเดามันหรือสะเดาทวา เห็นกำลังออกดอกครับ นี่ครับ กำลังออกดอกครับ 100 บาทครับ มะนาวเนื้อหวานครับ มะนาวเนื้อหวานกินเนื้อครับ มะนาวพันธุ์นี้ครับ เนื้อหวาน 100 บาท มะม่วงแก้วขมิ้นก็ 100 บาทครับ มะนาวน้ำหวานเหลือต้นเดียว แต่ในโรงเพาะชำข้างในประมาณ 100 นะครับ มะนาวน้ำหวานก็ 100 บาทครับ ข้างในเหลือเยอะ มะเขือการ์ตูนครับ มะเขือการ์ตูน 30 บาท ชมพู่ยักษ์ไต้หวันครับ 100 บาท แมลงแอบเข้ามาบุกแล้วครับ นี่มากลางคืนครับพวกนี้ ว่านสาวหลง 100 บาทครับ หอมเหมือนสาวหลง หอมจนสาวหลงครับ คือหนึ่งในมวลสารที่เอาไปทำพระนะครับ พระผงนะครับ ฝรั่งหวานพิรุณ 40 บาทครับ ฝรั่งหวานพิรุณ ไผ่ดำนะครับ 250 บาทครับ ไผ่ดำดูนะครับ ต้นดำ พระเอกเลยครับ ตรงนี้ครับ เงาะลิ้นจี่ครับ เงาะลิ้นจี่ ข้างนอกเป็นเงาะ ข้างในเป็นลิ้นจี่ 250 บาท มะม่วงแรดครับ 70 บาท ทุเรียน 100 หมอนทอง กิมซุงหรือตงลืมแลงครับ 45 บาท ส่วนกลุ่มมะนาวแฟนซีนะครับ ต้นหนึ่งมีมากกว่าหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ก็ตั้งแต่ 200 ขึ้นไปครับ ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้ง 100 บาท ไผ่หลอดก็ 100 บาทเช่นเดียวกันครับ ไผ่หลอด มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยนะครับ 140 บาทครับ 140 บาท มะพร้าวกะทิเหลือสองต้นครับ 220 บาท หม่อนแบล็กตุรกีนะครับ แบล็กตุรกี 60 บาท หญ้าหวาน 20 บาท แล้วก็พริกพันธุ์ต่างๆครับ มีหลากหลายพันธุ์อยู่ครับ เนาะ ว่าจะเป็นขี้หนูสวน พริกกะเหรี่ยง โอ้ หลายอย่างครับ พริกต้นละ 20 บาท มะนาวน้ำหอมหนามน้อยครับ 100 บาท ส้มไร้หนาม 50 บาทครับ โอ้โห เหลือไม่กี่ต้นครับ ข้างในนี่ ส้มไร้หนามไม่น่าจะทัน เพราะข้างในนี่เพิ่งชำนะครับ อีกประมาณเดือนกว่าๆถึงจะออกมาวางได้ ส้มไร้หนามไม่ต้องรอละ ใกล้หมดละ มะนาวยักษ์ต้นละ 100 บาทครับ ใส่แฟนซีไว้ละมาครับ มะกรูดในกระถางพวกนี้นะครับ ต้นละ 100 บาทครับ ต้นใหญ่ครับ บางต้นก็แฟนซีมะนาวไว้แล้ว มะเขือพวงไร้หนามครับ 20 บาท ทีนี้เป็นกลุ่มไม้ป่าเนาะ ก็กระถินเทพา 20 บาทครับ พะยูงครับ นี่พะยูงครับ พะยูงไทยเนาะ พะยูง 20 บาทครับ ก็ถุงก็ไม่ใหญ่ มันพอส่งได้อยู่ครับพวกนี้ครับ ต้นแดงครับ ไม้แดงครับ นี่ครับ ไม้แดงครับ แดงก็ 20 บาทครับ ต้องปลูกครับ เริ่มหายากแล้ว ต้นแดงไม้แดงเรา ยางนา 20 บาทครับ ยางนาส่งทั่วไทยครับ สูงครับ สูง เมตรฟุตกว่า พะยูงไหหลำ 60 บาทครับ ส่งทั่วไทยครับ เอาเยอะสั่งล่วงหน้านะครับ ต้นลังก็ 20 บาทครับ ต้นลังครับ 20 บาท ต้นสักก็ 20 บาทครับ ไม้ป่านี่เราจะ 20 บาทหมดเลยครับ ง่ายๆครับเนาะ นี่ครับ ต้นสักสูงฟุตกว่านู่นครับ สักทอง 20 บาทครับ จะเอากี่ต้นล่ะครับ เยอะแยะมากมาย ยางนาครับ จะเอากี่ต้นครับ เยอะแยะมากมาย พะยูงไหหลำครับ จะเอากี่ต้นครับ เยอะแยะมากมาย ต้นลังครับ มีประมาณ 200 ต้นแดงครับ กับเกือบ 300 ครับ ต้องปลูกครับ ช่วยกันครับ จะสูญพันธุ์และไม้แดง พะยูงครับ จะเอาเท่าไหร่ครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 500 ครับ ส่งทั่วไทยครับ พะยูงไทยครับ กระถินเทพาครับ หรือเพื่อนๆจะเอาไม้ป่าอะไรนะครับ มิตรรักแฟนเพลงอยากจะได้ไม้ป่าอะไรนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ล่วงหน้าได้ยิ่งดีครับ เราไม่มีเราหมด เราก็จะได้หยิบยืมของมิตรรักแฟนเพลงเพื่อนฝูงนะครับ เอามาแบ่งปันให้กันก่อนนะครับ เรามีเครือข่ายทั่วประเทศอยู่แล้วครับ สำหรับไม้ป่าเนาะนะครับ ก็นี่ต้นสัก โอ จะเอากี่ต้นละครับ สูงครับ ถ้าประมาณนี้เราขาย 20 บาทได้นะครับ เดี๋ยววันสองวันเราก็จะเปลี่ยนถุง พอเปลี่ยนถุงปุ๊บนี่ครับ ลองดูนะครับ อันนี้คือถุงเราเผื่อ เราใส่ถุงเล็กไว้เผื่อไว้ขนส่งนะครับ ทางขนส่ง ถ้าเปลี่ยนถุงใหญ่แบบนี้นะครับ ดูนะครับ ความแตกต่างถุงนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเปลี่ยนถุงใหญ่แบบนี้ขนส่งก็จะยาก แต่ต้นไม้ก็จะโตไวนะครับ เราก็จะขาย 20 ไม่ได้ละนะครับ ก็มากกว่า 20 นะครับ เพราะฉะนั้นเร็วๆนะครับ สั่งมาได้นะครับ ไม้ป่าทุกชนิดครับ เร็วๆนี้เราก็จะมี ดินปลูกนะครับ พร้อมปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ทีนี้โรงเรือนที่จะทำดินปลูกนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ฝนชุ่มฉ่ำดีใช่ไหมครับ ทางเข้ามาไร่อรหันต์ครับ เป็นอุโมงค์ต้นสักเข้ามาเลยนะครับ ก็ชุ่มฉ่ำดีครับ ได้ฝนมา 2-3 วันซ้อนแล้ว งั้นเราจะปลูกจะทำอะไรก็อยู่ที่การวางแผนวางกลยุทธ์เนาะครับ เพราะฉะนั้นต้องรู้จักตัวเองก่อนนะครับ รู้จักตัวเองนะครับ เราเป็นใคร เราอยู่ระดับไหนของการทำเกษตรนะครับ ป.1 หรือ ป.2 หรือ ป.3 ป.1 คืออะไร ป.2 คืออะไร ป.3 คืออะไร เข้ามาอบรมที่ไร่อรหันต์ครับ การทำเกษตรไม่ยากและก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ ถ้าเรารู้จักตัวเองนะครับ รู้จักดิน รู้จักน้ำ ถ้าเรารู้จักการวางแผนวางกลยุทธ์นะครับเนาะ แยกให้ออกว่าอะไรคือพืชรากตื้น อะไรคือพืชรากลึก จะปลูกหรือจะฝัง จะฝังหรือจะปลูก สำคัญคือต้องมีสามการ ต้องมีสามปลูกนะครับ ต้องมีอุดมการณ์ ต้องมีวิชาการ ต้องมีประสบการณ์นะครับ ปลูกเพื่อเรียนรู้ ปลูกเพื่อขายผลผลิต ปลูกเพื่อขายผลพลอยได้นะครับ ขายกิ่งพันธุ์ ขายเมล็ดพันธุ์นะครับ ทำปลูกพืชสามระยะนะครับ ระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว ปลูกพืชเจ็ดระดับนะครับ ใต้ดินก็ให้มีกิน เลี่ยดินให้มีกินระดับกลาง ระดับต่ำ ระดับสูงนะครับ แล้วก็มีน้ำบ่อคลอง ผักบุ้งผักกระเฉดลอยไป มีต้นไม้ก็เถาฟักแฟง แตงน้ำเต้า แก้วมังกรให้มันเลื้อยขึ้นไปแบบนี้ครับ ปลูกพืชสามระยะ ปลูกพืชเจ็ดระดับ นับย้อนหลังปลูกนะครับ พืชมันอายุเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นผักบุ้งอายุ 20 วัน เราอยากกินผักบุ้งวัน 20 วันที่ 1 ปลูกเลยครับ วันที่ 20 ก็จะมีผักบุ้งกินนะครับ ใช้หลักการนับย้อนหลังปลูกนะครับ เกษตรไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากจนเกินไป อยู่ที่ว่าเราเรียนรู้หรือยังนะครับ เข้าใจมันหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นไร่อรหันต์ ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงนะครับ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรเล็กๆศูนย์หนึ่งนะครับ ที่เราทำขึ้นมาด้วยใจนะครับ ช่วยเหลือชุมชน ช่วยเหลือประเทศชาตินะครับ กับการแบ่งปัน การสานต่อเรื่องราวของศาสตร์พระราชา หลายคนถามว่ามีอบรมวันไหนนะครับ รอก่อนนะครับ รอฟังข่าวจาก Facebook จากไลน์นะครับ Facebook ชื่อไร่อรหันต์ ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงนะครับ ไลน์ชื่อไร่อรหันต์ แต่ไลน์ ID 0872321139 นะครับ ให้เขียวๆอยู่ตรงช่องไลน์ ID นะครับ แล้วเจอกันที่ไร่อรหันต์นะครับ สูงเนินโคราชนะครับ ตั้ง GPS มาเลยครับ ไร่อรหันต์ ถึงอย่างแน่นอนนะครับ